ผม นี่สวัสดีครับ นี่คือปลากัดของผมเองนะครับ ปลากัดของผมผมหามาจากหลังบ้านของผมนะครับ ผมหามา ผมหามา แต่เช้าจนค่ำเลยนะครับ ผมหามาตั้งนาน และก็ผมเอามันกัดกันเมื่อวาน หางมันเลยขาดครับ หางมันขาดแล้วมันผมก็มันก็ตายแล้วมันก็เหลือ ผมไม่รู้ว่านี่ใช่ปลากัดหรือไม่ใช่ปลากัดนะครับ นี่นี่ใช่ปลากัดไหมครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยปลากัดผมตกนะครับ ปลากัดผมตก ผมได้จับมันขึ้นมามันก็ดิ้น เดี๋ยวนี่นะครับ นี่ใช่ปลากัดผมไหมครับ นี่ใช่ปลากัดไหมครับ นี่ใช่ปลากัดไหมครับ นี่ใช่ปลากัดไหม ผมจะเลี้ยงมันหรือไม่ ผมขอถามคนดู ว่านี่ใช่ปลากัดไหมนะครับ ผมเลี้ยงมันมา ตั้งแต่นานแล้ว ผมเพิ่งจับมันได้ขึ้นมา ผมเพิ่งจับมันขึ้นมาได้นะครับ ผมจะเลี้ยงมันต่อ ผมเลี้ยงมันต่อ นะครับ ผมก็ได้ไปเอาตัวใหม่มาให้ดูนะครับ ผมเอาตัวใหม่ที่ผมเพิ่งหมัก หามา นี่นะครับ หมดแค่นี้นะครับ แล้วเราก็ได้มาดูปลาตัวนี้อีก เราก็มาดูอีก มันดิ้นนะครับ ผมจับมันยังไม่ได้เลยนะครับ ขอเสียงรบกวนหน่อยนะครับ มันมันมีคนเปิดเพลงนะครับ นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ใช่กัดอีกไหมครับ ใช่กัดไหมครับ ไปแล้วนะครับ ฝากติดตามด้วย